สวัสดีครับ วันนี้เราสัตว์เต็มไปหมดเลย โอ้โห มีตัวอะไรบ้างครับ มาดูกันเลย นี่ตัวแรกเรียกว่าเจ้า ก็อดซิลล่า นี่มันจะก็อดซิลล่านะครับ สีสวยมากๆเลย ดูสิ นี่ โอ้โห ไว้วิ่งโชว์ตัวซะหน่อย นี่เอามาวิ่งบนเซิร์ฟสเก็ตดีกว่า ต่อไปเป็นเจ้า dinosaur วิ่งลงสไลเดอร์ ต่อไปเป็นเจ้าครอคโคไดล์ นี่ครอคโคไดล์ ต่อไปเป็นเจ้าซีบรา อุ้ย elephant ช้าง นี่ อุ้ย นี่ปลานีโม่ อันนี้ก็คือเจ้าสุนัข อันนี้ก็คือเจ้ากอริลลา กอริลลาวิ่ง กอริลลาสู้กับช้าง แล้วก็มีเจ้าควาย buffalo มาด้วย นี่คือเจ้า dog สุนัข dog โอเค บ๊ายบาย